สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม ตะวันค่ำลง มือจกถงหาย่างเลาะบ้านคือเก่าครับผม หาแนวจวดหาแนวกับแกล้มแล้วครับ ผมก็ได้ปากหนามงัวมาย่างมานึ่งกินอยู่บ้านบ่าวภูมิครับมื้อนี้ บ้านนี้กินเนื้อ <laughs> อยู่เถียงนา มื้อนี้กินอยู่บ้านเพิ่นครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่บ้าน หน้าบ้านเพิ่น แม่บ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังน้อ
โอ้ ผัดข้าวให้ลูกชายค่ะ
โอ้ ผัดข้าวให้ลูกชาย นี่ครับ ใส่ไข่ไหมเนี่ย
ใส่ค่ะ
โอ้ เฮ็ดให้ลูกชาย ลูกชายทั้งสองเพิ่นละ นอนเบิดละบ่ <laughs> โอ้โห มันสินอนยามใดละบาดที่นี่ เพิ่นตื่นแล้วนี่ครับ กำลังได้ปากหนามมา 1 กิโลครับผม นี่ครับ นึ่งเอาครับผม อันดับแรก เพื่อมันบ่หยาบนะ โอ้ ใกล้เลยตัวนี้ครับ คือนึ่งปากหนามครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีเลยครับ อยู่ใต้ฮ่มขาม เฮ็ดโต๊ะนั่งเพิ่น นี่ครับ กับมีเฮียเซียงกงครับผม เจ้าของร้านถูกดีครับผม
ซ้ำนี่แหละ
โอ้ <laughs> นี่ครับ
มันต้องใส่เนาะ ต้องใส่
ใส่แล้วก็เอาแนวมาทาหน้าไว้ บ่ให้มัน
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงครับ หาแนวจวด บ่แม่นแนวจวดดอก หานั่งคุยกันตามภาษา <laughs> แก้เมื่อยจักหน่อย หลักคิดจักหน่อยครับผม <laughs> ครับ เป็นธรรมดา
กับปากหนามเฮาก่อน
ปลาย่างก็มีครับผม เปิดเบิ่งอยู่ เปิดเบิ่งอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าบ่ได้แทงดู มีแจ่วส้มแจ่วขมเด้อ มีแจ่วขม
เฮ็ดหลายแจ่วแห้งหน่อย
เออ กินกับปากนะครับ
แล้วมันเปื่อยแล้ว ปานนี้ไฟปานนั้น
เอาไว้ซอยทีละตอนก็ได้
หมู่เจ้าก็อย่ามายืนเฝ้าหลาย จะอายกิน
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งหน้าตำรวจตำแหน่อยู่เด้อ ซ้อมเบิ่งมาทำอยู่ อยากกินเก่งเนาะ ยำสองสามบาทนี่
ไปเดี๋ยวนี้คนตึมๆ อยู่นี่ อยู่ คันไปยามมื้อแลงเนี่ย เขาไปนอนอยู่หั่นเลยแหม
เขาว่าเขาไปไต่อันจิ้งหรีดแม่นำป่าหญ้าไหม
หาไฟไปไต่อยู่ซื่อเดิ่นนั่น ของพยันไหมกูมันออกไหม
เออนั่นล่ะ
โอ้สิหมอดีเลยอยู่ฮะ
แค่ว่า อยู่ป่ามันล่ะบ่นั่นเขาเจ้ากู้มันออกว่าน้ำท่วมอิหยังมันว่ามันได้จิ้งหรีด
ไปมื้อนี้วะติ ไปมื้อนี้เพิ่นอันนั้นเลยเพิ่น มันมีคนไปดังไฟดังฟืนดังไฟไปห้อยรถ อ่ะ
คือ ไปประจำฐานอยู่หั่นติ
คิดว่า สิมีคู่ขึ้น คนลงใส่ดังพร้อม
แม่นโอ้ยป่าแม่นได้หน่อยเนาะ น้ำบ่อนมันท่วมน้ำท่วม บ่อนอยู่น้ำบุยบุยแต่สดอ่อนแท้แต่มันกินเบ็ดกินเหยื่อ โอ้เดี๋ยวป่าอยู่หนองเงี้ยแม่หลายให้อีหลีช่วง แต่น้ำยังน้ำมัน ผมไปใส่เบ็ดอัน
น้ำ
อยู่ของ พ่อแหวน
เอาบ่อนเนี่ยปลาปล่อยเนาะ
ป๊าดบุรุมบึมบั่มอยู่
ปลาปล่อยปลาบักหลายเนาะ ปลาอันนั้นคือบ่เห็นขึ้นบ่โดนเจ้าก็สิอยู่หั่นล่ะวะ ปลาตองกาย
โอ้ยมันอยู่ดีอะล่ะ บอล ในถึง
แต่ว่าก็สิอาศัยอันอีหยังก็อาศัยอัน
ลองเบิ่ง
ผัก
แก้ว
อาศัยผักบุ้ง
ให้ชิมมันกันนะ เป็นจังไดเด้อ
อาศัยผักบุ้งกับผักเกษตรน้ำอยู่หั่นล่ะ
แต่ว่าเขาว่าด้วยกันนะ
บ่ โอ้เรื่อยๆเรื่อยๆมื้อนี้หนึ่งเอาครับผม
เขากินอยู่ ก็ดี
หนึ่ง
ว่าให้เศร้าก่อนยังพากันหนึ่งว่าพากันเศร้า
หนึ่งไปเรื่อยครับ
แต่เขาส่วนมากเขามีแต่ปิ่งเนาะ
หนึ่ง
ในการครับ
ที่แรกว่าที่หนึ่งไปย่าง เลยหนึ่ง
เอาเลย
เอาเลย
ทำนี่ก็นัวแล้วเน้นแก้ว
กีซ่อนไหม บ้าวถาพยายามกีซ่อนอยู่ในป่าอ้อยเนาะ ได้อยู่มีแต่กีซ่อนหน่อยวะนะ
เอาสิไป
มากอยู่ ว่าได้การมั้ย มันมีเจ้าผมมั้นี่เจ้าสม
เสียบไฟหลอดแมงดา
มื้ออื่นนี่
เสียบเลยตั้งไว้หั่นเด้อ โซลาร์เซลล์
มันก็เจ้าผมเนาะ
เอามาแล้วมาแล้วโซเชียลมาแล้ว
บ่
เพราะว่ามื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ที่ได้ใส่ตรงมันต้องมีคนไปเฝ้าอยู่หั่น เราก็สิเอาหลอดไฟแมงดาจาก4หลอด
เขาปลาเนี่ย ปลามันมารับบ่ ปลาอ่อง
ปลาว่างหายังบ่สมบูรณ์แฮะ
โอ้เราเถอะ แข็งแรง
บ่แข็งแรงอยู่จริงอยู่แต่ว่า เอาบ่เซาจากมือเฮ้ย <laughs> บ่รู้เฮ้ย เอาบ่เซาจากมือ
มาซอยอย่างบ่ดีบ้าง
ไม่บางนะ
ครับมีแจ่วส้มกับแจ่วขมครับผม นี่
โอ้ลองมันก็ดู
ลองเมืองเพียนบ่อันนั้นเนาะ
ให้มันบ่ให้มันแข็งเกินก็เอาไว้ใส่มันหวดใส่มันซึ่งซะก่อน มันหยำได้วะ
ได้อยู่ โอ้ ไม่ยากครับผม
ไม่ยากไม่ยากป่ะ
อืม
บ่ยังไง
ขันบ่ได้มัน
ได้ครับได้ครับ
ขันบ่ได้มันแข็ง
ไม่ยากไม่ยาก
ขันบ่ได้มันแข็งๆดีๆก็จงไว้เด้อ
นี่เด้นี่
เออนะ
โอ้ยมันน้ำแห้ง
ฝีมือเลื่อนกันอยู่ เจ้ากับฝีมือคนละอย่างเนาะ
เขาห้องไหนเสียสองตัว
มาเห็น ซุ้มเซียนมาสิทธิ์น้ำพันศาสตร์มาแต่ทางไก่บ้านอื่นแหงเซียนอีหลี ส่วนมากเยอะได้ปลานั่นได้ปลา ปลาเก
ไม่ไกล พอดีเลย
พอดีห้อยตอน
อ๋อเออยัง
บ่อีหลีติ บ่แซ่บเด้
มา
มันสิบ่ย่อย
ไม่ฮะ
โอ้ยเมื่อยแล้วไปดำน้ำ
เมื่อยเลยแฮง
เมื่อคืน ไปมาซับนี่นอนเด้ดิ มาตะพุ่นอาบน้ำอาบน้ำ นอนแม่นบ่ เบิดแต่นอนปุ๊บบ่ติ กินยาไหมกินยานอนหลับ กินยาตัวนั้นล่ะ2 เม็ดเลยกับยาพาราอีกเม็ดหนึ่ง เห็นถ้าเปิดประตูครัวก็ เอ้า นอนอิ่มไหม อัน
สาวเดียวเลย เมื่อยครับ <laughs> เมื่อยแม่นแม่นอีหลีเมื่อยน้ำนำ
แม่กับลูก แม่กับลูกคนพากันไปไสคือสิไปเฮ็ดคือสิไปอัน ส่งเฮงแต่เช้าแท้คือสิไปตื่นแต่เช้าแท้ว่าหมู่นี่
เออ
ก็เลยฝ่าวลุกขึ้นมา ไปถามเฮง เฮงเฮงสิไปไสลูกเพิ่นหรอก จะไปกินข้าวเพิ่นว่าเอากินข้าวจังได๋
อืม
มันจักทุ่มแล้วดิ สองทุ่มครึ่งแล้วนะ บ้านอนนะ นึกซองมึงบอกแก้วเป็นวะ มึงเมื่อกันว่ากับซองมึงบอกแก้วเด้อย่างนี้มันพากันเฝ้าแต่งตัวใครว่าเขาดีพากันไปทางไกลนะมั้ง
เอาสิหนีหนีป่าเพิ่น
อืม
คือบ่ว่าจังไดว่า คือบ่ว่าจังไดว่าสิไปส่งลูกแต่เช้าว่ะ
เออ
เฝ้าพะโลพะเลออกมา
ว่ามันกับจังสันแล้วเนาะ ไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
สองทุ่มครึ่งแต่เอ้ย
ค่อยดีว่ะ นั่งลงแม่
โอ้ได้การอยู่ครับ ดีกว่าย่างอยู่หนึ่งบ่หยาบปานใด กึดๆเลย
บ่คายเขียวหรอกครับ
แต่เก่าได้เตะเขากูเนาะ
หนึ่งเราไปย่างสิแซ่บ
รถไถเขาว่ามันเครื่องมันบ่ถึงกันไม่ใช่นี่ต้นไหม
เอ้าเขา เขาสอง
เต็มกันนะ น้ำแช่อยู่บ่ให้
2 ทุ่ม
เดี๋ยวจักว่าอย่าง
2 ทุ่ม
อันไหนคมบ่คม
อันสม
ยองบ่ได้นั่น
ไปนะ
น้ำไหล
โอ้ยนี่ละ
นี่ครับตอนที่2ตอนที่3ว่าไปเรื่อยๆครับผม
ใครก็อยากอยู่มีน้ำขาดเนาะ
เออใครอยู่แต่เก่าเตะของโก หันนั้น สี่ขาอยู่ใกล้กันโยนให้สี่ขาแล้วมันเหยียบบ่ขาดเนาะ
ต้นควายเนี่ยอุ๊ย เอาเขาว่าไปประขามก็ดีต้นขามก็ดีได้แม่นอยู่บ่
มันหายาก ช่วงนี้ไม่ได้ตัดต้นขาม แต่ขามหายากแต่นี่ ถ้าไม่ได้ตัดต้นขามก็สิว่าอยู่ดอก
แม่นบ่เขาว่าไปต้นขามคือเขาดีกันบ่เนาะ
บ่รู้กันว่าต้นควายเพราะว่าน้ำตัวนี้ไม่ใหญ่ปานใดนะ
จะมีอะไรก็ได้อยู่
นี่ครับผม
เอาไปลงหอด
เจอของแท้แล้วครับเนี่ย บักมัน
น้ำมันใหญ่โพด
<laughs> น้ำจากมันจากแหล่แล้วมันต้องกระชุ่มจังซี่ยังบ่หยาบครับผม
คือมันหยาบมาอุ่นไหม
คิ้วขาวเนี่ย
ยังไงครับ ตอนนี้
ไม่จะบอกที่ห้อนเฮ้ย
อันขาวๆนี่ใครอยู่ครับเนี่ย แก้วสมกับครับแก้วขมกับได้การ
ยังไง
โอเคอยู่
ได้โอเคอยู่โอเคตัวนี้ได้กัน
เอาไปซะก่อนสั่นให้ฮ้อนซะก่อน
เมื่อเคยไปซื้ออยู่บางปูอยู่เด้ มันจะเป็น ปากน้ำที่ละสอบผมเด้ แต่ว่าเขามักเข้มข้าวโพด ต้องไปแช่น้ำล้างน้ำ <laughs> ก่อนจะกินได้แล้ว อาจจะแบบ จีแบบเขายังจีหนังอยู่เด้
กึดกึดกึดดีเนาะตัวนี้เนาะ
ไปไปไป
เฮ้ย
thank you หลาย
ไปใช้เลย
เอา ยังอีกหลายดึง
เขาสิไป กินเขาเขาสิไปสามหมอน่าจะแม่กับลูกเขาจะสิไปสามหมอนะ
เมียเผาเฮียนมานี่
อ๋อมีโอ้มีงานถามหมอเลย
เขาเลี้ยงมัน กินป่าเนาะ
บ่ได้เว้าเรียงบ่ได้เว้าเรียงกินเขาเลี้ยงเลยเหรอ
อันนี้
โอ้กอยอยู่ดอก
สูตรแบบหนึ่งก็จะไปย่างครับผม
เท่านั้นนี่ครับปานไหน โอ้ก็เป็นแบบกดดีแท้ลองมากันหน่อย ปลายมันบ่นี่
เด้งดึงๆเลยครับ
มันก็เป็นแต่ก้อยดีอยู่ เป็นแต่กึดกัดดี
แก้วสมครับผม โอ้เป็นกึดๆโอ้
ฟังเสียงปาดวะ น่าสิกึดอยู่
โอ้ เด็ดก็หนึ่งก็ซื้ออยู่ครับ มันหอมแบบ ย่าง
หอมย่างบ่ มันพันได้ย่างท่านไหนท่านไหนอยากใหม่ปานใดเนาะมันใหม่อีกหน่อยในการนี่
แบบเหลืองๆครับ โอ้นี่แหละครับปากน้ำ ก็ต้อง นึ่งให้สุกซะก่อนครับจังไปย่างแห้งแซ่บ
โอ้ลองมาเลย
เอา
ใส่นี่
โอ้เพิ่นเสร็จตำทั่ว ทั่วที่เพิ่นเก็บกินกับก้อยว่านแหละครับ หลายคัก <laughs> มันหอมเฮ้ยหอมย่างพร้อม
อืม มันฮ้อน
<laughs> โอ้เด็ดเด็ดเด็ด ตอนนี้ตอนย่างได้การเลยครับ ตอนย่างเนี่ย
อืม ออกดังเลย
โอ้อันนี้คือ เดี๋ยว
เอ็น
มีเอ็นพร้อม
โอ้เจ้าคือใจ <laughs>
โอ้
ใจโพด
อยู่ในรถข่อยไม้จิ้มฟันพกไว้ตลอดเด้อ
แต่ว่าเริ่มค่าเด้นี่
แม่นความจะบอกอีเลยใจครับ
<laughs>
ด้านซ้ายด้านขวาครับเรื่อง
บ่กล้าดอกเว้ย
ต้มเนาะต้มสัก3 ชั่วโมง
อืม หนึ่งจักชั่วโมงหรอกว่า หนึ่งให้มันเปื่อยไหม
ผุๆเนาะ
เอามาทุบนิดหน่อยเนาะ
เคยไปกินเที่นึงอยู่เขียงเนี่ย พวกกระดูกอ่อนไหม เอาไปทอดทอดกรอบๆมันจะแตกผุขาวๆ วาดเบิดงัวมีกระดูกอ่อนไปทอดแซ่บกว่าหมู
โอ้กัน
พี่ได้ว่างัวมีหน่อยสิกระดูกอ่อน
คอมันเด้
พวกอันไหนเป็นกระดูกอ่อนไว้ทอด
แซ่บแซ่บแซ่บตอนนี้ มันพลอยดีไหม มันไม่ตอนนี้แซ่บเป็นเลย
ไงแซ่บแล้ว แนวกับแกล้มเนาะ
มันปุ๋ยมันไข่กว่าหมูไหม เพราะหย่ำมันจะแตกไปเลย
โอ้ แต่เกาย่าง บ่ได้ อื่นง่ายปานใดเด้อครับ ต้องยำแบบ <laughs> เล็กน้อย
จนได้ให้มาแล้ว <laughs> ตอนมาเก่า ค่อยดีอยู่ เขาหย่ำมันเปิดมันแตกไปเลยเบิดดูไหม
โอ้เดี๋ยวมื้อซื้ออ้อมดูครับอ้อมปากน้ำ
โอ้เจ้ายาว่าโถย
แต่สิบ่ต้มครับมันโดนเขาก่อนเหรอ
คันที่อันเฮ็ดจังซั่นก็คืออันเจ้าอัน ขวดทุบให้มันแตกนะ จึงอ้อม
เผาไฟก่อนติ แม่นนี่เนาะ
ค้อนทุบให้มันแตกเลยคือยังหนัง
แล้ว ถิ่มลงไฟเลย เมื่อกี้เดี๋ยวห้องเอิ้นสายเปียอยู่ครับไม่ใช่ เพิ่น
แม่นอยู่บ่
ไม่แล้วเพิ่นไปธุระ
ไม่เหลียวเบิ่ง โอ้ แตกดี ตอนนี้ มันมักแล้วตอนนี้ มันสิ เนี่ยยังไงวะ พุยๆ ดีไหม เอาสุกก่อนนะ
กินเรื่อยๆ ครับผม เข้าท่า เข้าท่าอีหลี ตอนที่นึ่งเราไปย่าง
โอ้ย สูบ่ไหวดอก เอาไปก่อนไป
โอ้ย เด็ดๆ ครับผม ในการ แจ่วส้มเลยครับเนี่ย
ไหวไหว
นี่ครับ อยู่บ้านบ่าวภูมิครับผม รายการเด้ มันอยู่นอกซานเมืองครับ อยู่เส้นซานเมือง รอบเมืองก็ว่าได้ <laughs> ก็เลยเงียบๆ ครับผม
ดีเลยล่ะ
ดีห้วย ผมมันอยู่ติดทางอัน แต่เก่าเพิ่นก็อยู่ บ้านเพิ่นก็อยู่ติดข้างกันล่ะครับ แต่เพิ่นย้ายมาอยู่กับครอบครัวแล้ว
ดีด้วย ไม่ได้เลย ตื่นสวยก็ได้ตื่น
เพิ่นก็อยู่กับ เพิ่นก็ได้ลูกชายสองคนแหละครับ แต่อยู่ดีว่าลูกชายเพิ่นบ่สำบาย ไข้
ไข้แล้ว
ไข้แล้วแม่นบ่
มันบ่ไข้แล้ว แต่ว่าคนมันกินอันปากนี่แหล้วมันอิ่ม
โอ้ <laughs> นี่ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ นี่ครับ บรรยากาศอยู่บ้านบ่าวภูมิครับมื้อนี้ ส่วนบ่าวหอยแล้ว บ่าวหอยเพิ่นกินต้มไก่อยู่ อยู่บ้านเพิ่น
เอาหาไก่มาย่างทุกมื้อ ไก่ย่างประตูเลย
นั่นละ สุดยอด ไก่บ้าน
หาไก่มาย่างที่ตู ว่าหาแล้วตัวใหญ่หรอ ไก่น้อยก็ได้
เออ
ย่างกินกับตับ
พอ 3-4 เดือนนี่ บ่เกิน 5 เดือน
สิแซ่บอยู่ข่อยว่า
ครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ
เอาไปยัดห้างมดแดงนี่ดี